สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาถึงวันที่ สิบห้า พฤษภา เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธกันแล้ว มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม ถ้ามีตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดาม ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน มาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่สามอยู่นะคะ เดิมทีเราจะสอนวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ แต่ต้องเลื่อนเวลาออกไปเพราะว่าช่วงนี้โควิดแรงมาก ไม่กล้าเปิดสอนมาดามเองก็ไม่กล้าไปสอนกลัวเหมือนกันเสี่ยงกับโควิด เลยขยับไปเป็นเดือนมิถุนายนคิดว่าน่าจะเบาบางลงเพราะตอนนี้ เห็นเขาประกาศว่าวัคซีนออกมาแล้วก็ผลการใช้มันดีนะคะ มันดีขึ้นเยอะมากแล้วก็ผลข้างเคียง มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ดังนั้นเดือนมิถุนายนหน้าที่จะนี่หน้าที่จะสอนได้ แต่ทีนี้มาดามยังไม่กำหนดวันนะ เพราะมันยังคาบลูกคาบดอกกันอยู่ยังไม่กล้ากำหนดวันเลยทีเดียว เอาไว้รอฟังข่าวสารต่อไปแล้วกัน ใครสนใจก็ทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้เลย วันนี้มาดามใช้ไพ่ในการพยากรณ์เพราะมาดามเห่อเพิ่งซื้อไพ่มา ซื้อมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยเอามาพยากรณ์ในวันนี้เลย แบบว่าไพ่ถูกใจมาก เราจะใช้ ไพ่ทาโร่ในการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะ ก็ดูว่าชีวิตของผู้ที่เกิดวันพุธ การงาน การเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม มาดูการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ ไพ่ก็ลื่นลื่น เรามาดูตัวเลขนำโชคกันก่อนเนาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธว่า จะมีเลขอะไรบ้างมาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลขนะคะ มาดามให้เข้าทุกงวดอยู่นะคะแต่ว่าใน YouTube เราเพิ่งให้แค่ไม่กี่ครั้งถ้าใครสนใจไปดูในเพจนะในเพจเนี่ยมาดามให้มาประมาณ เกือบสามปีแล้วแหละเข้าทุกงวดมีอยู่งวดเดียวที่ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยจริงๆสักวันเดียวเนี่ยมีอยู่แค่เพียงงวดเดียวเลยนอกนั้นเนี่ยเข้าเกือบจะทุกวันเลยด้วยนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะมีหกมีเก้ามีศูนย์ มีหก แล้วก็มีหนึ่งอ่านะคะ ขยับนิดนึงเดี๋ยวเวลาหยิบไพ่จะได้ง่ายเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธการงานของคุณได้แปดไม้เท้าในที่นี้ได้แปดไม้เท้าบอกเลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับการที่คุณจะเป็นเอ่อทำงานอะไรเกี่ยวกับการรับผิดชอบเรื่องการเงินทั้งหลายแหละ ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะคุณอาจที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรืออาจที่จะมีความผิดหรืออาจที่จะต้อง เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่ทำงานในที่นี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นงานประจำหรือเป็นงานธุรกิจส่วนตัวก็ตามให้ระมัดระวังหน่อยในช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อนจนเกินไปอาจที่จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาอ่าถ้าคนที่ทำงาน ส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีปัญหากับลูกค้าก็ได้หรือทำให้ต้องมีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆหรือการที่เป็นแพะรับบาป นะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำระมัดระวังการไปเป็นแพะรับบาปแทนคนอื่น แทนคนอื่นในที่นี้ก็คือเพื่อนฝูงของเราเองหรืออาจที่จะเป็นเจ้านายก็ได้หัวหน้างานก็ได้เพราะฉะนั้นดูดีๆว่าอะไรที่มันหมิ่นเหม่เกี่ยวกับการมีความผิดมีคดีความเกิดขึ้นได้อย่าไปเสี่ยงทำอย่าไปเสี่ยงเป็นหนังหน้าไฟแทนใครคุณเขาจะรอดแต่คุณจะไม่รอดเขาจะรู้ทางหนีทีไล่แต่คุณจะกลายเป็นแพะรับบาปแทนเขาได้จะมีเรื่องคดีความเข้ามาหาตัวคุณได้จะมีเรื่องหรือ อีกในกรณีหนึ่งถ้าไม่เป็นเรื่องคดีความก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณที่จะทำให้เราส่งผลทำให้คุณมีปัญหากับคนรอบๆข้างอย่างเช่นเพื่อนร่วมงาน เจ้านายหัวหน้าหรือแม้กระทั่งลูกค้า แล้วมันจะส่งผลทำให้มีการวิวาทเกิดขึ้นได้ หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หรือมีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ ทำให้เรามีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ด้วย ถ้าเราไม่มีคดีความเราก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องเลือดตกยางออก เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มาดามแนะนำ ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือก หรือไม่ก็ไปบริจาคเลือด หรือไม่ก็ไปบริจาคโลงศพ แต่ทางที่ดีแล้วเนี่ยคุณควรไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือก เพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น เพื่อเป็นการแก้เคล็ด แต่สำหรับคุณสาวๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่เราดูแต่ผู้หญิงนะ เราคุณสาวๆง่ายกว่า แต่คุณหนุ่มๆก็ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ศัลยกรรมกันนะคะ ไม่ว่าคุณหนุ่มๆคุณสาวๆทั้งหลาย ถ้ามันมีเกณฑ์ของการเลื่อนเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น คุณไปศัลยกรรมซะ ถ้าใครมีเกณฑ์ที่อยากจะศัลยกรรมจะเสริมจมูก จะทำปากกระจับ จะทำตาสองชั้น คุณไปทำเลยนะคะ แต่คุณต้องทำในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนะ มันก็จะได้แก้เคล็ดตรงนี้ไป แต่สำหรับใครที่ไม่ได้คิดจะทำตรงนั้น คุณก็ไปบริจาคเลือดได้ทั้งบุญหมดทั้งกรรมนะคะ มันก็ฟาดเคราะห์กันไป แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะ มันก็จะส่งผลดี เผลอๆเราก็จะได้มีโชคมีลาภด้วยนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อบริจาคเลือดเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ให้เริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาถึงวันที่สิบห้าพฤษภาวันไหนก็ได้ พร้อมแล้วก็ไปทำ ถ้าเกิดว่าไม่ทำ มันก็อาจที่จะทำให้เรามีเรื่องต้องเลือดตกยางออก หรือมีเรื่องคดีความเกิดขึ้นได้จากการทำงานนะคะ การ การรับผิดชอบ หรือการเซ็นเอกสารสัญญาที่ไม่ได้ดูให้ดีก่อน แล้วจะส่งผลทำให้มีคดีความเข้ามาถึงตัวเราได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเตือนผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะ เรามาดูถึงว่าการเงิน การเงินได้อะไร การเงินได้ Tower นะคะ การเงินได้ Tower ในที่นี้ดูแล้วถามว่าตกใจ มันก็ดูแล้วน่าตกใจนะ โอ้ อะไรการงานได้แปดดาบ การเงินยัง Tower อีกสำหรับวันพุธ อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นแค่ช่วงปักแรก สิบห้า วันแรกของเดือนเท่านั้นเอง อย่าไปตกใจคำว่า Tower มันไม่ใช่ว่าแย่ไปซะหมดทุกอย่าง มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด อย่างเช่นว่าได้เงินแบบฟุกๆ ได้เงินแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เอ่อ หรือ โครงการที่เราทำ แล้วมันเป็นโครงการที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ นั่นแหละเราจะได้นะคะ แต่ในที่เนี้ยเขาก็เตือนไว้ด้วยว่า Tower มันหมายถึงการหมดเนื้อหมดตัวได้นะ มันการ มันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่าย มันมีเรื่องที่จะต้องหมดไป ดังนั้นน่ะ เมื่อไพ่สองใบนี้อยู่ใกล้กันแล้วอยู่ติดกัน มาดามจึงเตือนว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ คุณควรที่จะ ไป เอ่อ ไปทำบุญอย่างที่มาดามบอก แล้วอย่าลืมนะคะ หลังวันที่ หลังวันที่ สิบห้า เมษามาแล้วเนี่ย วันพุธเนี่ย เป็นวัน วันพุธเนี่ยตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหมอดูแท้ๆดันเรียกไม่ถูกอ่ะ แต่ก็วันพุธเป็นอุบาทอ่ะนะคะ วันพุธอุบาทวันเสาร์โลกาวินาศในปีนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ สิ ห้า สิบห้า เมษายนจนไปถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนปีหน้า วันพุธมันจะอุบาทแล้วมาตกกับ เอ่อ สิ่งที่ไม่ดี ไพ่ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนี่ย คุณจะมีอุบัติเหตุเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ ไปแก้เคสซะ มันจะได้ไม่เกิดขึ้น หนักจะได้เป็นเบา แทนที่เราจะเรื่องมีเรื่องเสียเลือดเสียเนื้อ เราอาจจะแค่ ของหล่นใส่ เจ็บไหล่ เจ็บหลัง เจ็บคอ เจ็บหัว แค่หัวเขียว หัวปูด หัวโน ดีกว่าหัวแตกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง การเงินไปแล้ว มาดูเรื่องความรัก ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ได้เด็กดาบ เด็กดาบในที่นี้สำหรับคนโสด คนโสดบอกได้เลยว่าคุณอาจจะเจอคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก และอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่า อะไรอะ ใจนักเลง หรืออาจจะมีท่าทีเหมือนเป็นคนที่ดูว่าเฮี้ยวเฮี้ยวหน่อย ดูนักเลงนักเลงหน่อย พูดจาแข็งแข็ง พูดหวานไม่เป็น คุณจะเจอคนในลักษณะนั้นนะคะ หรือบางทีสำหรับคนที่ โสดอยู่ก็ต้องดูให้ดีนะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดเลยทีเดียวก็ได้ เขาอาจที่จะมีครอบครัวเดิม ครอบครัวเก่าเขาอยู่ อาจจะยังเลิกไม่ขาด แล้วพอเขาเข้ามาชอบเรามาจีบเรา ในช่วงจังหวะที่เขามาชอบมาจีบเราเนี่ย เขาอาจที่จะมีปัญหาการทะเลาะกัน เหมือนว่าเลิกกันแล้ว แต่พอมาจีบเราแล้วก็ดันกลับไปคืนดีกัน แล้วเราก็รักไปแล้วเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็รักเขาแล้ว เขาก็สนใจเราละ รักเราแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ยังมีเรื่องที่จะต้องห่วงหน้าพะวงหลังกับเรื่องครอบครัวเดิมเขา เลิกกับเราก็เลิกไม่ได้ เลิกกับครอบครัวเก่าก็ยังมีสายสัมพันธ์กันอยู่ ก็ต้องดูให้ดี อย่าให้มันต้องมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นจะดีกว่า แต่สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ถ้าคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ คนคุยอยู่แล้วในที่นี้ก็อาจที่จะต้องมีเรื่องระหองระแหงกันบ่อย นะคะ จากการพูดจาที่ว่าไม่ค่อยพูดเพราะๆ ไม่ค่อยพูดดีๆใส่กัน ชอบพูดจาแรงๆแข็งๆใส่กัน แต่ถามว่าห่วงใยกันไหมก็ห่วงใยกันดี แต่บางทีไอ้คำพูดที่แข็งเกินไปแรงเกินไปหรือพูดแบบไม่รักษาน้ำใจ มันจะทำให้มีเรื่องที่จะต้องเลิกลากันไปได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวในที่เนี้ยถึงแม้จะมีเรื่องรุนแรงทะเลาะกัน เอ่อ มีปากเสียงรุนแรงแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดจนทีเดียวนะ เพราะยังมีห่วงที่จะต้องทำให้เขาอ่ะ เอ่อ ทำให้คุณยังไม่สามารถตัดจากเขาได้ขาด อ่ะ ห่วงในที่นี้อาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้ แล้วทำให้มีห่วงเกิดขึ้น มันก็ทำให้ว่าเหมือนจะเลิกกันขาดแต่ไม่ขาดจนทีเดียว มันยังมีสายใยบางๆอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ยังมีความรู้สึกยังห่วงเขาอยู่ ยังมีเรื่องที่จะต้อง อยากจะต้องดูแล ยังยังจะต้องเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ มันทำให้เลยชีวิตที่จะเดินหน้าต่อไปหรือจะไปมีคนอื่นใหม่เนี่ย ก็เลยยังทำให้ยังมีไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วสู้อย่าไปมีใครเลย อยู่กับครอบครัวเดิมนี่แหละ ก็เพียงแต่ว่าปรับตัวปรับใจปรับอารมณ์สมัยในช่วงนี้บอกได้เลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยให้ระวังเรื่องอารมณ์มากๆเลยไพ่ของคุณขึ้นมาสามใบแรกเนี่ยล้วนอารมณ์ล้วนๆนะคะ อารมณ์ล้วนๆแล้วก็คำพูดที่รุนแรงคำพูดที่บางทีเราพูดไม่ได้คิด เราคิดว่ามันพูดเนี่ยคือเรื่องธรรมดา ไม่เห็นจะน่าโมโหเลยแต่คนฟังเขาไม่ฟังแล้วมันไม่ธรรมดานะคะสำหรับเราเราพูดเราอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่คนฟังเขาอาจจะคิดทุกคำที่คุณพูดก็ได้ แล้วจะส่งผลทำให้คุณมีปัญหาได้ในภายภาคหน้านะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักด้วย ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธคุณได้หกถ้วย หกถ้วยในที่นี้ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ ถามว่าสุขภาพแข็งแรงไหมก็สุขภาพก็ ถ้าเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่ แต่ถ้าคนอายุห้าสิบอัพไปแล้วก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมาก อาจจะต่อมลูกหมากโตแล้วไปเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้คุณฉี่กระปิดกระปอยฉี่บ่อยๆ สำหรับคุณผู้หญิงใครที่ชอบกั้นฉี่ก็อาจจะกลายเป็นว่ากลั้นไม่ไหวละ อาจจะพอปวดฉี่ปุ๊บก็จะมีอาการของการที่ว่ากลั้นไม่อยู่เกิดขึ้นได้ หรือระวังเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ เบาหวานโรคไตโรคเกี่ยวกับระบบน้ำระบบเลือดในร่างกายให้เอ่อควรออกกำลังกายบ้างนะคะ ควรออกกำลังกายบ้างอย่านั่งอยู่เฉยๆจนเกินไปทำแล้วก็อย่าไปเครียด อย่าไปกินหวานมากเกินไป อย่าไปกินเค็มมากเกินไปจะดีกว่านะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่ามีอะไรน่ากลัวนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ภูมิแพ้น่ากลัวนะ เพราะเชื้อไวรัสโควิดน่ะ ไวรัสโควิด สิบเก้า มันน่ากลัว มันเป็น เอ่อ มันมาจากอากาศ มันมาจากการที่เรียกว่า บางทีเราก็ไม่รู้เนาะ ที่เราเดินไปเราเดินสวนกับใครเขาเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าบางคนเป็นแล้วปิดข่าวไม่บอก เพราะว่าอันนี้คนใกล้ตัวเลย คนใกล้ตัวที่เป็นหมอดูด้วยกันนี่แหละ เพิ่งจะ คือคนแถวบ้านเขา คนแถวบ้านเขาเป็นโควิด แล้วเขาปิดข่าวไม่ให้ ไม่ให้คนรู้ว่าตัวเขาเป็น เป็นโควิด แล้วหมอดูด้วยกันเนี่ยก็เข้าไปซื้อของร้านเขาเป็นประจำ ที่สำคัญคือคุณขายของชำอ่ะ แล้วคุณเป็นโควิด คุณไม่บอกให้คนรู้ คุณปิดข่าว คนมารู้อีกทีคือคุณตาย ตายเสร็จแล้วก็มารู้อีกทีคือผัวตายเมีย เมียติดโควิดจากผัวแล้วก็เข้าโรงพยาบาล กลายเป็นว่าอาจารย์ท่านนั้นเลยต้องเก็บตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วัน ไม่กล้าออกไปไหน เพราะไม่รู้ว่าตอนไปซื้อของร้านเขาไปรับเชื้อโควิดมาหรือเปล่า เพราะโควิดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าร่างกายเราแข็งแรงก็อาจจะไม่ได้รับเชื้อมา แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ ก็ถือว่าอาจารย์ท่านนั้นเขาก็ยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลสังคมได้อย่างดี พอรู้ตัวว่า เอ้ย เขาเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนเป็นโควิด เขาปิดตัวเขาเองเลยด้วยการเก็บตัวอยู่กับบ้าน ไม่ออกไปข้างนอก ไม่พบเจอผู้คน สิบสี่ วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้กันด้วย มาถึงเรื่องโชคลาภที่ทุกคนรอคอย สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยโอ้ยน่าอิจฉามากเลย ผู้ที่เกิดวันพุธ คุณได้ไพ่โชคลาภเป็นสิบเหรียญน่ะนะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะ อะไรอย่างอื่นไม่ดีแต่โชคลาภคุณดี แต่โชคลาภในที่เนี้ย ถ้าใครที่ชอบเล่น ถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องลาภลอย เกี่ยวกับเรื่องหวยนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ถูกแล้วก็ได้ลาภก้อนใหญ่ แต่บอกก่อนนะคะว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ คุณทำบุญมามาก คุณก็ถูกมาก คุณทำบุญมาน้อย คุณก็อาจจะจับคู่ได้ไม่ตรงตาม ตามที่ เอ่อ ออก บางทีมันน่าจะได้สามตัว คุณก็อาจจะได้ ได้แค่สองตัวขออภัยนะคะ พูดมากๆแล้วลมมันจะตีขึ้น มันจะเลอตลอด คุณก็อาจที่จะได้น้อยก็ได้ แต่บางคนที่เขาถูกเยอะๆเนี่ย ทั้งบุญเก่าบุญใหม่เขามีช่วยกันส่งเสริมมันถึงได้ถูกเยอะ แต่ถ้าบอกว่าวันพุธมีโชคลาภ คุณก็ทำบุญนะ อย่างที่มาดามบอก เพราะข้างต้นคุณมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก คุณทำทำบุญไปบริจาคเลือด ไปหรือไม่ก็ไปทำบุญโลงศพ หรือไม่ก็เอาง่ายๆนะคะ แต่แต่จริงๆมันต้องมีเรื่องเลือดตกยางออก มาดามแนะนำเลยว่าอยากให้บริจาคเลือด หรือไม่ก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือก แล้วก็ถ้าขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเสร็จแล้วคุณก็ไปบริจาคโลงศพนะคะ หรืออาจจะเข้าโรงพยาบาล พอเราเดินผ่านประตูโรงพยาบาลเนี่ย เราก็พูดในใจคนเดียวเบาๆว่า เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วเราก็เดินไปหาตู้บริจาคในโรงพยาบาลเลยนะคะ แล้วเราก็หยอดตู้บริจาคอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร พอเสร็จแล้วคุณก็เดินออกจากโรงพยาบาล เวลาที่จะเดินออกพ้นประตูโรงพยาบาล กำลังจะออกพ้นประตูโรงพยาบาล คุณก็พูดเบาๆว่า หายป่วยแล้วนะ ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วคุณก็เดินออกห้ามเหลียวหลังกลับไปมองนะคะ ให้เดินตรงไปที่รถของคุณเลย หรือถ้าใครไม่ได้เอารถมา คุณก็ตรงไปขึ้นรถ แล้วไม่ต้องเหลียวกลับมา ไม่ต้องเหลียวกลับไปมองที่ ที่ ที่ทางที่คุณเดินออกมา หรือถ้าคุณเอารถไปแล้วคุณขับรถ คุณขับผ่านคุณก็ไม่ต้องเหลียวไปมองนะคะ ให้มองตรงไปข้างหน้าเลย ก็เป็นการแก้เคล็ด มันก็ทำให้หนักเป็นเบา คนเราถ้าจะมีเคราะห์บางทีมันเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อายุเยอะ มีเกณฑ์ของการที่ต้องไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ อันนั้นก็ได้นะ ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ เพราะว่าจะถูกดูดเลือดไปประมาณสอง สองสลิงเนาะ มันก็เป็นการเรื่องเลือดตกยางออกแก้เคล็ดไปแล้วนะคะ แต่ต้องเป็นช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ ก็แล้วคุณก็จะได้รับโชคลาภนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากมาดามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้มาดามด้วยนะคะ แล้วใครที่เคยได้รับโชคลาภจากมาดาม หรือครั้งนี้คุณได้รับโชคลาภจากมาดาม อย่าลืมใส่บาตรทำบุญแล้วอุทิศให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ แล้วจะส่งผลทำให้คุณมีโชคลาภกับมาดามอยู่ไปตลอดค่ะ ก็จบคำพยากรณ์เท่านี้แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ